ครับผมสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พาทุกท่านมาร้านกาแฟเล็กๆเก๋ๆร้านหนึ่งนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับชื่อร้านว่าร้านรวมมิตรนะครับ ต้องบอกว่าเราไปรีวิวร้านกาแฟเยอะมากที่จังหวัดเชียงรายเพราะเป็นเมืองแห่งกาแฟแต่ร้านนี้เนี่ย มีเพื่อนแนะนำมาเพื่อนเขาก็ดูแลเพจอยู่นะครับและที่เราไปร้านกาแฟต่างๆเนี่ยมันจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดเด่นที่เป็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นเครื่องดื่มที่มีความหลากหลายแล้วก็ การบริการแต่ร้านนี้คือว่าแหกกฎเกณฑ์ทุกกฎเลยที่เรามีนะฮะเราเคยคิดว่าการเปิดร้านคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟเนี่ยต้องใช้ทุนเยอะแต่ร้านเนี่ยแหกกฎเลยนะฮะใช้ทุนน้อยใช้บ้านตัวเองตั้งอยู่ในซอยลึกหายากแต่มีลูกค้าประจำรวมทั้งผมเรายูทูบเบอร์เนี่ยต่างหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อหาความสุขประสบการณ์ที่เจ้าของร้านมีให้กับลูกค้านะครับ น้องบัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องบัวเป็นเจ้าของร้านรวมมิตรใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้องบัวเปิดมานานหรือยังอ่ะ
เปิดช่วงมีนาค่ะ ประมาณเดือนมีนาคมค่ะ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้มาทำร้านเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้
อ๋อ จริงๆ เคยทำงานประจำอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ ประมาณ3ปีเนาะแล้ว ลาออกจากงานประจำก็เลยอยากกลับบ้าน ค่ะ ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรแค่ทำในสิ่งที่ชอบเฉยๆที่ชอบกินชอบดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านหนูเปิดทุกวันไหมเนี่ยบัว
เปิด ปิดวันพุธค่ะเปิดทุกวันปิดวันพุธ
ปิดวันพุธ
ค่ะ
ถ้ามาร้านหนูนี้แนะนำเมนูอะไรดีสำหรับคนที่ อยากจะ
จริงๆ จะเรียกว่า signature ก็ไม่เชิงแต่เราจะทำขนมรังผึ้งแล้วก็เป็นแป้งสดนะคะจะทำวันต่อวัน
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีกาแฟดริปค่ะจะเมล็ดที่เลือกใช้ก็จะเป็นเมล็ดของเกษตรกรรายย่อยค่ะ
ครับ วันนี้พี่เอาอันนี้หนูทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำสปาเกตตี้เส้นสดค่ะ
เอาสปาเกตตี้เส้นสด
ใช่ค่ะ
พี่เอาสปาเกตตี้เส้นสดนะ
ได้ค่ะ
หนึ่งที่แล้วก็เอาขนมรังผึ้งเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็กาแฟดริป
ได้เจ้า
โอเคได้เจ้าอู้เมืองได้เนาะ
<laughs> ได้เจ้า
<laughs> อันนี้บ้านหนูไหมข้างหลังเนี่ย
แม่นละเจ้า
บ้านนี้บ้านมาเก่าแม่กะครับ
แม่นละค่ะ
อายุเมือนแล้วก็
น่าจะมากกว่า50ปี แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่ปีแน่เจ้า
โหร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยเนาะ <laughs> อยู่กันสองคนกับ พี่รันเนาะพี่รันเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่รันกับน้องบัว
ใช่ค่ะ
จำได้แล้วจำได้ละ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องสปาเกตตี้เนาะ
ใช่ค่ะทำมือทุกขั้นตอนค่ะ
โอ้โหนี่ handmade เลยเนาะ
ช้าๆหน่อย
ไอเดียจากร้านได้มาจากไหนเนี่ยอยากรู้จัง
ร้านนี่เหรอคะ
<laughs> ดูบ้านๆดูแบบอบอุ่นมากเลย
อ๋อ ใช้ ทุกอย่างที่บ้านมีค่ะแล้วก็มาจัดเป็นในแบบของเรา
ครับ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมากเลยนะผมพี่รันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ <laughs> สวัสดีครับ
พี่รันก็จะกาแฟดริปใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีชาด้วยครับ
มีชาด้วย
ใช่เป็นชาอินเดียครับชาสมุนไพร ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ดริปเนาะ
ใช่ครับ
ชาอ๋อชาสมุนไพรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับชาจะเป็นตัวนี้
ชาอะไรพี่อันนี้
เป็นชาดำหมักครับ
ชาดำหมัก
ครับ ของทางอินเดียเขา
มีกลิ่นมีกลิ่นมีอะไรไหมครับ
มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของมันนะ ลองเปิดดู ลอง
ให้ครับผมดมดูนะ
เดี๋ยว ครับ
เออหอมดี
ครับแต่มันก็จะ ถ้าบางคนไม่ชอบสมุนไพรหนักๆก็จะไม่ใส่ให้ครับแต่บางคน
ครับ
คือมัสลานะครับมัสลา
อันนี้กวานใช่ไหมพี่รัน
ใช่ครับ
ทำไมชื่อร้านรวมมิตรอ่ะ <laughs> อยากรู้
ก็ตั้งตามป้ายเลยครับแล้ว
อ๋อป้ายมีอยู่แล้ว
ใช่เป็นของทวดน้องบัว
เป็นคนทั่วน้องบัว
ครับ
อ๋อมาจาก
เมื่อก่อนเป็นร้านข้าวแกงครับ อยู่น่าอยู่ในเมืองเชียงรายนี่แหละครับพวกผมไม่ทันกันสักคนครับ
อ๋อ ตั้งตามป้ายมีอยู่แล้วก็เลยเอาแบบชื่อเก่าๆ
ใช่ครับ ใช่
ชื่อมาเก่าเลยเนาะ
ชื่อดีด้วยครับรวมมิตร รวมมิตรรวม เพื่อนรวมอะไรเงี้ยครับเนาะ
เหมือนขนมเลย <laughs> ราคาเมนูก็ไม่แพงเนาะขนมรังผึ้ง35นะครับกาแฟดริป60โอ้นี่ถือว่าถูกนะฮะ
<laughs>
ถ้าไปบนดอยนี่80 100นะครับชา
ก็อยากให้คนเข้าถึงง่ายๆครับ
แก้ขานี่คืออะไรครับเนี่ย
แก้ขำ
อ๋อแก้ขำ
ขำเล่าครับ
มัน อ๋อแก้ขำคนเมืองแต่เนาะ
คนเมืองครับ
คนเมืองอู้เมืองได้กับครับ
ได้ครับสบายมาก
จันทร์ถึงศุกร์แบบวันธรรมดาบัวจะรับออเดอร์เป็น รับจองก่อนทำสปาเกตตี้เส้นสด
อ๋อ
วันนี้ก็มีจองมาก็เลยทำ
อ๋อ
พี่วีมาพอดีเดี๋ยวทำให้ชิมค่ะ
ได้ได้อันนี้หนูทำเส้นเองหมักเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อทำค้างคืนเลยใช่ไหมบัว
จริงๆไม่ต้องค้างคืนก็ได้ค่ะ
อ๋อทำ
แต่แบบว่าเราทดลองมาแล้วค้างคืนมันก็ไม่ได้เสียอะไรเนาะ
หนูได้สูตร
เพราะว่ากลัววันนี้ไม่มีเวลาก็เลยทำทิ้งไว้ก่อน
แล้วหนูได้สูตรมาจากไหนอ่ะ
ดูใน YouTube เนี่ยเจ้า
ใน YouTube เนาะ
แม่น
โอ้น้องบัว อันนี้เส้นสปาเกตตี้นะครับกำลังหั่นอยู่
แต่ถ้าหั่นมือมันจะมีความไม่เสถียรเท่าไหร่
มันจะไม่เสถียรหมายถึงว่าเส้นไม่
ไม่ค่อยเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กำลังรอสปาเกตตี้เส้นสดนะครับผมที่ร้านรวมมิตรน้องบัวกำลังทำสดๆเลยทั้งตัวเส้นด้วยแล้วก็ ซอสด้วยปกติเราไปกินที่ร้านเนี่ยมันจะผัดใช่ไหมบัวผัดแล้วก็
ค่ะ
ใส่ซอสมะเขือเทศมาให้เราเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นมังสวิรัติด้วยไหมเนี่ยรู้สึกไม่มีเนื้อสัตว์เลย
แค่ซอสตัวนี้เฉยๆค่ะ
เอาแค่ซอสตรงนี้เฉย
ใช่เป็นซอสที่ทานบ่อย กับที่บ้านแม่ชอบทำให้ทานค่ะ
อ๋อเป็นสูตรต้นตำรับเลยเนี่ยใช่ไหม <laughs> จากรุ่นสู่รุ่นนะ เดี๋ยวรอ อันนี้ก็จะเส้นที่เอาไปต้มแล้วแล้วก็เอาราดด้วยซอสที่โฮมเมดทั้งหมดเลยผักเองอะไรเองหมดเลยนะฮะ เราสามารถกวนแล้วเก็บไว้ได้นานได้ไหมบัว
ตัวซอสเหรอคะแช่เย็นได้ค่ะ
แช่เย็นก็ได้นานขึ้น อันนี้
ก็
คือซอสแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ
ใช่ค่ะเรียบร้อย
อันนี้ซอสนะครับจะประมาณนี้มันจะ โอเคคล้ายๆยำเลยเนาะ <laughs> คล้ายๆยำนะครับ ขนมรังผึ้งต้องใช้เขาเรียกอะไรแรงๆไหมครับ
ไฟต้อง บัดแรงมากครับแรงมากจะไหม้แล้วก็เบามากมันก็จะบสุกมันต้องพอดีมากๆเลยครับ
อ๋อพอดีพอดี อืม
และที่สำคัญต้องให้เหล็กที่มัน อุ่นนี่มันร้อน พอดีก่อนนะครับ อันนี้ก็จะแรงไปหน่อย
ถ้ามันแห้งก็เอาขี้เถ้า
เอาขี้เต้าเอาคลุกหน่อยครับ
ขี้เถ้า อ๋อ อันนี้แป้งแม่งครับ
นั่นครับแป้งนี่ทำทุกวัน
ทำมันต่อวัน
ใช่
ทำเท่าอี้ครับหมดแล้วหมดเลยก่อน
ไม่ครับทำต่อได้
เอาทำต่อได้
ครับแต่ มันใช้เวลาแป๊บหนึ่ง
อ๋อผสมมันเนาะ
ครับ ผสมประมาณ10 นาทีครับ
อืม เป็นแป้งข้าวเจ้าเนาะ
ใช่ครับผสมแป้งสาลี
แป้งสาลี แล้วก็เทลงไป จากนั้นก็
ปิด
ปิด
ครับ
แล้วกำพริกก่อนครับ
ครับ พริกครับ ต้องรอมันฟูสักแป๊บหนึ่ง
หอมเนาะ กินกับกาแฟนี่
มันจะหอมเพราะว่ากะทิ เราใช้กะทิไม่ได้ใช้นมครับในแป้ง
อืม อ๋อ
ครับสูตรโบราณไม่ใช่กะทินะ
อันนี้สูตรโบราณเนาะ
นั่นครับ
อิ๊บ เอาแป๊บเดียวสุกเนาะ บ่เหมือนนะ
อันนี้ไฟแห้งหน่อย
ไม่ก็
บ่ไหม้บ่ไหม้ครับได้อยู่
<laughs> ผมไม่นะ
ต้องรอต้องรุ่มแป๊บนึง
หอมกะทิ เออบ่ไหม้ครับบ่ไหม้บ่ไหม้กำลังดีเนาะ
ไม่ต่างข้างอันนี้เอาพอเดียวเอาเคลียร์เอา
ข้าง อืมเขาห้องขนมรังผึ้งเนาะ
รังผึ้งครับ
ขนมรังผึ้ง โอเค
วันนี้จะมีมะม่วงครับ
เอากินกับมะม่วง
ใช่ผลไม้ตา
ตามฤดูกาล
มตู้เย็นครับ
อ๋อตามตู้เย็น <laughs> มีอย่างเอามีอย่างกับมาให้ลูกค้านะ
ครับแต่เป็นแบบมันก็เป็นผลไม้ที่ตามฤดูกาลนั่นแหละตัวนะครับ
มาถูกไหมพี่ทศ
ถ้าไม่มีแผนที่ก็มาไม่ถูก
อันนี้มาถูกได้ไงเอ่ย
<laughs> มาถูกเพราะว่าตาม GPS มา <laughs> มาไม่ถูก อะไรนะราชโยธาซอย2
ครับ
แต่ก็ดูเป็นร้านที่นั่งสบายๆนะ ดู
ดูกัน
สบายๆมาก
กันเองอบอุ่นเนาะ
เดี๋ยวลองดูว่าอาหารมีอะไรบ้างแล้วว่าอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้อาหารที่เราสั่งไว้ก็มาแล้วนะครับแล้วก็ <laughs> buddy on tour เรานะฮะพี่เท็ดดี้นะครับผมกับร้านอะไรนะพี่ทศ
อะไรนะ
รวมมิตร
ร้านรวมมิตร
เหมือนชื่อขนมเลย <laughs> นะ
แต่เวลาหารวมมิตรนี่ต้องหาให้ถูกนะว่ารวมมิตรไหน
มันมีหลายรวม
มันมีกะเหรี่ยงรวมมิตร
นะ แล้วก็
รวมมิตรอะไรก็ไม่รวมมิตรหนึ่งนะแต่ว่าเท่าที่เปิด GPS มาตอนแรกก็จะเป็นขึ้นมารวมมิตรหนึ่งหรืออะไรนั่นแหละ
รวมมิตรหนึ่งนะฮะ อ่ะระหว่างที่พี่เท็ดดี้กำลังถ่ายภาพสวยๆของร้านนะฮะจัดร้านได้เก๋มากเลยนะเห็นไหม คนที่มานี่แบบต้องชอบนี่เลยเพราะร้านเขาเล็กๆอบอุ่นนะครับผมเราจะมาลองชิมตัวสปาเกตตี้เส้นสดนะครับนี้สปาเกตตี้เส้นสด ของที่ร้านนะครับ วันนี้เราจะ กินกัน2เมนูมีสปาเกตตี้เส้นสดแล้วก็ยังเป็นขนม รวงผึ้ง รวงผึ้งเนี่ย ที่ชอบไอเดียเขาคือเขาจะมีผลไม้ <laughs> ตามฤดูกาลก็ไม่เชิงว่าตามในตู้เย็นเขานะ <laughs> คือเป็นร้านที่ต้องลูกค้าต้องปรับตัวตามเจ้าของนะ <laughs> พูดง่ายๆนะเข้ามา <laughs> อาจจะมีมะม่วงด้วยแล้วก็โรยด้วยงานะครับผม หอมกะทิมากเลยอันนี้โฮมเมดทำกันสดๆเลยเมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งไปดูมานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมตัว อันนี้เขาก่อนสปาเกตตี้เส้นสดนะครับ ต้องว่าผมก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันปกติไปร้านเนี่ยจะกินสปาเกตตี้ที่ ผัดกับพวกครีมพวกซอสอะไรเงี้ย นานๆถึงจะได้มากินแบบนี้นะฮะ มา
โอ้กินชา
หอมเดี๋ยวต้องยก ถ้วยโชว์ไหมมันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ต้องคนหน่อยเพราะเขาจะโรยชีสหน่อยพี่เท็ดดี้ลองไหม
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวมองเห็น
นี้จะเป็นตัวเส้นเขานี่ นะฮะ ชิมเส้นก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงรสชาติเส้นเขานะครับ
ชานี่ลึกหน่อย เมืองแกหรอก
เส้นจะจืดๆหน่อย แล้วก็ นุ่มๆ ได้กลิ่นของสดทุกอย่างเลยได้กลิ่นมะเขือเทศสด กลิ่น ใบ ผักแล้วก็ มีกลิ่นพริกสดด้วยนะฮะ มันจะออกจืดๆหน่อยนะผมว่าสายสุขภาพน่าจะโอเคอยู่ สายที่กินรสไม่จัดอ่ะ
เป็นไง
คุณทดลอง เอาเป็นช้อนเอา
เป็นไงอันนี้คืออะไร สปาเกตตี้เหรอ
สปาเกตตี้เส้นสดครับ
ไม่มันมีสปาเกตตี้กี่แบบหา น้องมีสปาเกตตี้กี่แบบ
ตอนนี้ทำอย่างเดียวเจ้า
อย่างเดียวเองนะคะแล้วก็นอกเหนือจากสองอย่างนี้น้องมีอย่างนำเสนอของแบบเนี้ย
เจ้า ทุก
ขนมจีน
วันเสาร์อาทิตย์จะมีกับข้าวค่ะ
บอกว่าเนี้ย
วันนี้เหรอคะ พิเศษที่สุดก็น่าจะเป็นสปาเกตตี้สดค่ะ
สปาเกตตี้เส้นสด
อ๋อ
ลองชิมดูชิมสักเส้นหนึ่งนะ
งั้นเราจะสั่งอะไรเพิ่มมาเนี่ย
<laughs> เอาขนมไหมเนี่ย
ชานมอินเดียก็ได้เจ้า
เป็นไงบ้าง
อืมอืม
มันจะจืดๆแบบ
อืม
ไม่เค็มเลยนะ
อืม
มันอาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหม
ใส่ healthy อะหน้ามา
จะสดชื่นหน่อย
อืม อืมอืมโอเค
<laughs> แล้วมันจะ จืดๆหน่อยแล้วก็
ใส่ healthy หน้ามา
ให้พี่ทดลองชิมอันนี้ก่อน
อะไร
นี่ผมลองหั่นให้
แล้วพี่จะสั่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูรายการครับ
<laughs> สั่ง มีให้เลือก2อย่างครับพี่
อือฮึ
อ่ะ
อ่ะเขามีซ่อมให้อ่ะแต่เราไม่ใช้อ่ะ
ใช้มือเลย
<laughs> เพราะล้างมือมาแล้วเมื่อกี้เดินไปล้างมือมาเมื่อกี้
ใช้มือ เป็นไงบ้าง
อืมไม่หวานกำลังดี
ใช่ไหม
อืม
แสดงว่าร้านนี้เหมาะกับสายสุขภาพ
แล้ว ก็มีกลิ่นควันเพราะว่าเขาใช้เตา
เตาถ่าน
ถ่านทำ หอมอร่อย
เห็นไหมนี่หอมอร่อยนะครับผม สปาเกตตี้นะครับเส้นสด มันจะจืดๆหน่อยแล้วก็มีแต่ผักนะครับแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวมะเขือส้มเปรี้ยวมะเขือส้ม
มะเขือเทศ
เออพี่ทศจะกินได้ไหมเนี่ย
เมื่อก่อนจะพี่สั่งอีกจานหนึ่งเพราะว่าพี่หิวข้าว
ได้ <laughs> กินได้อยู่ใช่ไหม
ได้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 
ถ้ากินได้ดีต่อสุขภาพเลยว่ามันไม่เค็มเลย
เดี๋ยวพี่จะถ่ายตอนเขาทำด้วยไง
ดีเลยดีเลยเพราะว่าน้องทำให้ดู
อืมถ่ายตอนเขาทำให้ดู
ชามละ80 บาท ชามละ80
ตังค์ไม่พอก็ยืมเงินนี่แหละ
<laughs> ติดไว้ก่อน <laughs> มา
สำหรับใครที่ชอบแบบเฮ้ย สูตรดั้งเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่า อยากได้สุขภาพอยากกินอะไรสดๆใหม่ๆแบบเนี้ยอยากกินอะไรที่แบบเฮ้ยโอเคอ่ะกินแล้วมีความสุขอ่ะผมแนะนำเลยมาที่นี่ได้ฮะ แต่มันจะไม่เหมือนรสชาติกับที่เวลาเรากินตา
อืม มันจะมันเค็ม
มร้านอาหารพวกนั้นเขาจะออกเป็นเค็มๆมันๆหรือออกแนวเลี่ยนไปเลยแต่ในขณะที่นี่เขาฉลาดในการที่จะเอา
ใช่ใช่
อาหารไทยแล้วก็ สปาเกตตี้ซึ่งเป็นของอิตาเลียนมาผสมกันเวลาเรากินปุ๊บเราจะได้รสชาติทั้งแบบ
ฝรั่ง
เหมือนกินยำไปด้วย
ไทย ไทยปนฝรั่ง
สปาเกตตี้ยำอะไรแบบนี้ออกแนวๆนั้นแล้วก็
อืม
เราได้องค์ส่วนประกอบที่สดๆกันเลยตรงนี้พี่ว่าเป็นเรื่องอะไรที่โอเคมากๆเลย
โอเคใช่ไหม
อืม
รู้สึกไงกับร้านนี้มั่งอ่ะ
ก็น่ารักนะสบายๆนั่งสบายๆมานั่งได้เรื่อยๆคิดว่าเขามีอาหารมากเพียงพอที่ทำให้เรานั่งอย่างเรื่อยๆได้สบายๆอ่ะโอเคนะชอบชอบชอบ
อืม อืม
เดี๋ยวมาอีก
แล้ววันที่ไปโลชิงชาพุ่นได้ไปกันสักกับนะครับ ไปก็ครับ
รถชิงช้าไหน
โลชิงชาที่สันชาวดอยครับ
ไปกะไอ้ไปกะไอ้ไปกะแต่ว่าไอ้ไปตอนบ่าย
เอาไปเยอะครับ เออผมบ่หันสักกำ
เอ๊ะ
อ๋ออ๋อไปตอนบ่ายผมไปตอนเช้าครับ
ไอ้ไปตอนไอ้ไปตอนบ่ายไล่ๆไอ้พันเงี้ย
อืมผมไปส่งหัวหน้าผมช่วงเช้าแล้วก็ตอนบ่ายไป
ไอ้พันแกกับปิ๊กพอดี แต่ว่าช่วงเช้าไปดีนะสาวนัก
ช่วยฟง พี่วีครับอันนี้ครับ60 บาท
อ๋อไดซัวกะ
60 บาทครับผมอันนี้แถมฟรีครับ เอาไปลองชิม
อันอย่างอ่ะ
กาแฟโคออนร้านอบอนโซ อยู่เนี่ยครับถนนธนาลัยตรงข้ามกับทหารไทยครับ
อ๋อ ตอนไหนเนี่ยครับนี่ปกติจะไปซื้อที่ร้าน
มันจะส้มกว่าฮะคั่วอ่อน
อ๋อเปรี้ยวนิดๆครับครับ ถ้าไปซื้อที่ร้านตอนไหนน่ะ200ก็หาว่านั่นผมซื้อครับแต่ได้
ไอ้นี่ไอ้ชอบพวกเข้มเข้มเข้มอืม
อ๋อเข้มๆนะครับ อืมลองไปจิ้มครับลองไปทำดู
เดี๋ยวเขาไปด้วยกันนะ
นี่
เนี่ย
ใช่พี่เอาให้พี่วีไป
อ๋อ
ลองกะทิกระท่อมไปนะเออ
อ๋อคือวีไปลองเนี้ยพอแหละ
ไอ้ลองสาธิตให้ดูสาธิตจะได้ครับ
ครับ
มันต้องใช้น้ำร้อน
อย่างเนี้ยครับ
อ่า
อันนี้เนาะ
อ่าดิ
วางบนแก้วนี่ได้เลยแก้วที่เรากินนะครับ
แก้วอย่างก็ได้เนาะ
แก้วอย่างก็ได้ที่เรากินครับแล้วก็อันนี้เปิดใส่
อ่า
แผ่นกรองเนาะ
ข้างบนนี่ครับ
ครับ
กาแฟใส่ปึ๊บเอาน้ำเทใส่ปึ๊บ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 ลงนี่ครับ
ครับ
จบ
เออจบครับแดกได้
อ๋อ <laughs> รับประทานได้
<laughs>
อ๋อครับผม
มีเจมีเล่นกี่ตัว
ถ้าเป็น
ของที่ใช้กับ G X95 อ่ะ
Micro Four Thirds มันก็ครับ มี 12
เขามีกล้องหลายตัวกะ
หลายตัวครับ มี12 32ก็ตัวคิดมันนะครับ
12 42
10 12 32ครับ เป็นตัวคิดมันเลยครับที่แถมมากับกล้อง
32 อ๋อ
แล้วก็มี
อ๋อ อ๋อมันเป็น Panasonic ลืมไปไปขึ้นถึงโอลิมปัสอืมอืมอืม
Panasonic เออใช่ครับ แล้วก็25 f 1.7
แล้ว5 1.7
ตัวหนึ่ง เรามีกล้องใหญ่เป็น D 7001
D 7001 นิกไอแคนนอน
ครับ Nikon ครับ
นิคอน
ครับ D 7001 ครับเนี่ย
แคนนอน กล้องเสือกเป็นพานะ
บ่ไหวเฮ้ยหมื่นอ่ะ
ไหน
นี่
เลนกะ
เลนนะครับ
กว่าก็หา
หมื่นกว่า
เบอร์สองกว่า
โอ้โห
อ่ะเลนนี่นะ
ผม
เลนแพงกว่ากล้อง
เฮ้ย
บ่ไหวเฮ้ย
แพงกว่ากล้องอีกอะ
เลนแพงกว่ากล้องดี
แพงกว่ากล้องโอ้โหแต่มันคุณภาพดีแต่เนาะเป็นเล็กทั้งนั้นเลย
เหล็กล้วนเลยหนัก
F 2.8ตัวเนาะ
ใช่
เขาถ่ายตลอดช่วงเลยมั้งครับ
ใช่
เขาถ่ายอยู่ เหมาะเหมาะเหมาะ
เพื่อเดี๋ยวเราไปด้วยกันจะได้สลับเลนกันใจได้ไง
จะได้ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อบัต
ปิ๊กบ้าน
<laughs> ใช่อะ
เอาปิ๊กบ้าน
เพื่อเราได้สลับเลนกันใจไอ้ลองมาใจตัวนี้กูเตือไอ้จะใจแต่
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
M50 ไง
ได้ได้ได้
ไอ้ใจแค่ M50
เพื่อผมได้ใจนี่ของเนาะ
เออ
แล้วไอ้ลองใจ25 F มีก็ฟิก
ถ้าซูม ฮะ
ฟิกไอมีมาแล้วก็ครับ
ฟิกของโอลิมปัสกะ
เออมันใส่กันได้หมดเนี่ยโอลิมปัสกับพานาครับ
เดี๋ยวเนอะ
Micro Four Thirds
ใช่ใช่ฟิก
ผมมี 25อ๋อ
ฟิกมามี ฟิกมีก้าของแคนนอน
อ๋อนี่ลองพอได้ครับ
ฟิกของแคนนอนมี 16 f 1.4 ซิกมา 22 f 2
ไปเจมไป
แล้วปีแต่ปี
นี่กาแฟดริปเหมือนกันนะครับ
ลานนั่งรถปีที่ผมที่ถ่ายคลิปตลาด
ครับผมดริปเหมือนกันครับ
ถ้ามาร้านนี้แนะนำเครื่อง
ด้วยนะครับ
ไปแค่หมูมันเป็นตรงไหน
ดื่มอย่างครับ
ชา
เออนั่นนะครับบาจ้าครับตักซื้อบาจ้าครับ
อินเดียแล้วก็กาแฟดริปครับพี่
ครับ ก็นั่ง
เพราะแต่
ชาอินเดียกาแฟดริป
ช่องไอ้กับช่องไอ้วีมีไปตัวหา
แล้วก็ มีขนมน้ำผึ้งโบราณครับ
หลายคนเนาะ ไปซับหลายคนเนาะ
เรามาบ่อยเลยเนาะ
เอาไปหลายคนหลาย
ครับ
ร้านประจำอีกร้านหนึ่ง
คนครับ
ครับพี่
ติดตามทราบแล้วโอ้ขอบคุณมากครับผม
มันก็ยัง
No electric
เรียบร้อย
เดือดร้อนนะมันได้เรื่องแล้วเนาะกำแน่นี่มันได้ละ
ทำไมต้องเทน้ำร้อนใส่กาของมันเฉพาะ
อันนี้เอาไว้กาไว้เทดริปครับ
อ๋อ
แต่เทสูงนี่ให้มัน ลดอุณหภูมิจาก
เอาไปลงไอจี
100เนี่ยครับลงมา
อัน
อ๋อ
นี้ได้เครื่องปรุง
นิดนึง
แค่นิดนึงไม่งั้นมันจะเดือด
ว่า
นี่เซ็ตหรือยังครับ
ไปเนาะ
ใช่ผสมน้ำอีกน้ำธรรมดาอีกสักนิดนึงมันก็อยู่
อ้าว
ได้ใส่ผักลันด้วย
ที่ประมาณ
ได้ปักละ
90
เออผัก
90 ถึง95เลยนะครับ
แซ่
อืมอันนี้คือกำลังดีใช่ไหมได้รสชาติ
ผักเหลือเอิญผักเลิน
ใช่ครับ
กาแฟ
ใช่ครับมันร้อนเกินไป
แสดงว่าคนชงนี่ชอบดื่มกาแฟแม่นก่อน
กำหน้าไปเอาอะไรคิดไปเลย
ตอนแรกบัชอบครับ
อ๋อ
บัชอบกาแฟขม
เลยคิด
แล้วมาเจอเนี่ยครับ
ชอบกาแฟ
เอาตรงๆแบบแรกมีความคมค่อนข้างดีนะครับคือแบบถ้าผมมาไม่ค่อยมี
ก็เลยชอบเลยครับ
12 32นะ
ว้าวนี่
ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าได้ตัว
ชอบเนี่ยที่มันหยดๆมานี่อ๋อนี่ล้างล้าง
อันนี้ล้างกระดาษก่อนครับล้างกลิ่นกระดาษออก
สอง ผมว่ามันเป็นคลิปที่ชัดที่สุดละ
อืม
เอ้าเหรอครับ
เป็นเลนส์ที่เรียกว่าคมมีความคมสูงมาก
ล้างแล้วก็เทน้ำทิ้งเนาะ
ใช่ห้องดื่มครับ
แอบถ่าย
กาแฟที่เราบดไว้แล้ว
เลนส์คิด Panasonic เนี่ยเป็นตัวที่ได้
แล้วก็ผงกาแฟ
ตัวคิดตัวไม้นะตัวน้อย
ผงกาแฟนี่ใช้กี่กรัมครับเนี่ย
อ่าน้อย
ของผมใช้ 15ครับ
15 กรัม
ใช่
อืม
เขาบอกว่าเป็นเลนส์ที่
ผมจะใช้เลยโชว์1
คมมาก
ต่อ 15
หนึ่งกาแฟหนึ่งน้ำ15
ถ้าผมบอกไป
ใช่ครับ
เออมัน
ลองใจดูห้อง
ผมคิดว่ามันน่าจะดูที่ว่าต้องทายในระยะที่
จากนั้นก็เทเนาะ
ความคมของมันนะ
F4 ขึ้นไป
เท
F4 ขึ้นไป พอ F4 ขึ้นไปนะตัวนี้คมมาก
ครับครับ
แล้วถ้าตัวเอาเลนส์คิดไปไทยนะมันจะได้มุมกว้างมุม
นี่กาแฟมันคลายแก๊ส คลายแก๊สสักหน่อยครับ
คลายแก๊สสักหน่อย
ครับ
แต่ผมอยากได้
มันจะเป็นฟองๆเนาะ
ซูมอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่ากาแฟเรา
ซูมจะสารพัดประโยชน์มาก
ที่ตลอดช่วง
ไม่ได้เอามาทีละเยอะเนาะ
อืม
มันจะคั่วใหม่แล้วมันจะ
มันถ้าตัวซูมตัวจะมีทางเลือกนักถ้าอย่างไอตัวเนี้ยมันก็จะราคาค่อนข้าง
สดอยู่ครับ
ถ้าเป็นประกันล้านเลยมัน
อืม เฮ้ยหยดแล้วโอ้ยโทมัสเตอร์
ใช่
แต่ก็มีปัญหาครับ ผมแนวสารคดี
เดี๋ยว
โคตรเข้มเลย
โอเคโอเค
ไอ้ลูกของมัน
ไอ้นี่ไม่สายมาทั้งคู่นะ
อยู่ไม่สายคนนี้ครับ ไม่อยู่ในสาย
ไม่สาย
เพื่อไปศึกษากาแฟครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะครับ
ปั่นจักรยานรอบโลกป๋
ใช่ ใช่ชื่อ
โอ้โห
ลุงสว่างอะครับลอง
า
search ดู
โหดเงี้ยว
กาแฟเป็นชื่อโนแมด
อืม
ครับ
แค่ปั่นมายากาศผมก็เหนื่อยละ
ไปเจอ กันเนี่ยครับไปเจอโอ้ ฟุกขนาด
สุดยอด
ปั่นรอบโลกเหรอ
รอบโลก
จะกล้าขี่มอเตอร์ไซค์เขายังกึดเนี่ย
นั่นน่ะ แต่เนาะตอนแรกผมปั่นรถทีมนะ
ซองมีเหรอ
แล้วมาเริ่มรถเครื่อง
ตะกี้หันไม่ยิงคนนะไอ้ขี่มาด้วยกันนะเขามากันเป็นกู้พระใจไม่ยิงนะพระใจขี่ดูคติ
ไม่รู้ว่าใครชอบ
ไม่ยิงขี่แอฟริกาทวิน
อืม
ไอ้หมูเป็นดูคติตัวไหนหมูจักเลยตัวเนี้ย
ครับ
บิ๊กมาก
ตัวไม่ก็ไดโคติ V4
ไอ้หมูว่าแบบใหญ่มาก
ครับมีปีกก็ มีวิงเล็ตก็ครับ
ไอ้หมูแน่ใจเริ่มได้พอดีว่าจะไล่ๆกับตัวยิงเขาขี่แอฟริกาทวินตัวไหม
รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกาแฟ
โอ้ไล่ไกลเลย
อืมเปรี้ยวไปเยอะครับ
เปรี้ยวกว่าเยอะ
ครับผมหอม
กาแฟจากไหนก็
โดยช้าง
อันนี้นะ
อืม
โดยช้างเหรอ
ไม่ใช่ครับ
นี่ไม่ใช่
ผมลืมไปละ
พี่ทดลองไหมเอาแก้วมาให้
กินเมื่อกี้เองอยากมากินอยู่นะแต่เมื่อกี้มันรถยางรั่วไงเลย
<laughs>
ใส่ไปเลย ตำตรงนี้
ไอรันกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ตำเครื่องเทศครับ
ทำเครื่องเทศ
ครับ สำหรับชา
ทำกับชาต้องโฮมเมดเหมือนกันก่อน
ตอนนี้ก็พร้อมที่เสิร์ฟแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เป็นอบเชยครับ
โอเคมาไปวางที่โต๊ะกันเลยเรามาดูว่าเป็นไงบ้าง
อบเชย
ใส่ไปเลย
ชาโฮมเมดก่อน
ใช่ครับ
ไอเล่นไม่ได้สูตรมาจากไหน
ชานี่คือ
สปาเกตตี้เส้นสดที่เรากำลังจะรับ
นมมาจากฟาร์มครับ
อ๋อ
ประทาน
เรามาตุ๋นเอง
นมวัวเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นการพลู
เขาอย่างก็การพูเป็นก่อน
การพลูครับ ที่
ก้านพูก้านพู
การพลูมันที่คนเฒ่าเพิ่นเอาไว้เคี้ยวเวลาปวดฟันนะครับ
พี่ขอยืมที่นั่งหน่อยนะ
อืม
โอ้หมดเครื่อง
ตำหมอกบุ๊บบุ๊บตำหมอกบุ๊บบุ๊บบับบับ
อันนี้คือการต้ม เทลงไป
ครับ
เอานมไปต้มก่อนอันนี้ข้อวิธีการชงชาเนาะ
ครับ
เอานม
จริงๆถ้าเป็นทางอินเดียแต่เปิ้นจะเอาผสมกับน้ำครับ
ผสมกับน้ำ
ต้มน้ำก่อนแล้วก็นมใส่ทีหลังแต่เขาไปยุกมาเขาก็ให้มันเข้มข้นหน่อยครับ
อืม ให้มันเข้มข้นหน่อย
คนไทยมักเข้มข้นเนาะ
ครับผม
มักรสจัดเนาะเขาก็
คนไทยมัก
นมอย่างเดียวไปเลยครับบ่ใส่ได้ผสมน้ำเลย
อืม อันนี้เขาอย่าง
อันนี้เป็น ลูกกระวาน
ลูกกระวาน
ครับ
ครับ
ใส่ไปหน่อย
เอาเครื่องเทศลายเหมือนกันเนาะ
ครับ
อบเชยใส่ก่อน
เอาเชื่อใส่ไปอันแรกโอเคครับ
เอาใส่ไปแรก
เอาเวรแล้วลืมขอตั้งมาแล้ว
เอานมไปต้มแล้วก็ใส่เครื่องเทศทุกอย่างลงไป
ใช่ครับ
เออเพิ่งเคยนะเนี่ยอันนี้ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยครั้งแรกเลยในชีวิต
แล้วรอให้นมมัน
มันเดือด
แตกตัวครับใช่
แตกตัว
นมมันเดือดเนาะ
แล้วชาไอ้รันชา
ชาเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเราก็จะใส่ชาแล้วครับเพราะว่า ชานี้ถ้า ต้มเหมือนมันจะเฟื่อนฝาด
เอามันจะฝาด
ครับมันจะเฟื่อนเนาะเราก็ต้องใช้เวลาสัก1 นาทีกว่าครับรอมัน
อืม
เริ่มฟูเราจะใส่ชา
เดี๋ยวเที่ยงแล้วคนจะมาแล้วจ้า
สองก่อนสาม
ครับ
อะไรไม่ลืม
เดือดแล้วเนาะ
เร่งไฟหน่อย
เฮ้ย นี่บัว ไอ้ลืมน้องจะต้องถือจานนี้เราจะไม่ให้ใครผู้ผมปกครับ
แล้วเดี๋ยว
หอมนะ
1 นาทีแล้วสีมันจะเปลี่ยนครับ
เริ่มสีเป็นค่ำๆแล้วกันอันแรกมากองอีกไหมก่อน
ใช่ครับ ก็ ถ้ากินฮ้อนก็เย็นครับ
กินเย็นดีกว่า
เย็นกันเนาะ อันนี้ถ้ามันฟูแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสี
อ๋อพูดแล้วเปลี่ยนสี
เดี๋ยวลองพอครับ
สีขาวแล้วเป็นสีเข้มเนาะ
ใช่
เฮ้ยมันจะล้นก่อน
ร้อนครับเขาต้องคุมมันไว้ให้มันฟูอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะออกเส้นสีนะครับ
อ๋อ เฮ้ยงามนะ
ใครที่เป็นสาย healthy นะอยากกินสปาเกตตี้แบบรสชาติไม่ ได้จี๊ดจ๊าดเนี่ยอยากจะกินแบบสบายๆเพื่อสุขภาพแต่ได้สปาเกตตี้ด้วยได้บรรยากาศแบบไทยๆผสมอิตาเลียนนะฮะมาที่นี่ได้ครับ
เคย เขาเรียกว่าเคยทำชาเคยอะไรมาก่อนไหม
หมายถึงว่า
ดูมืออาชีพอะดูเป็นแบบเก่ง
มี
ก็ทำเรื่อยๆครับทำบ่อยๆมันก็จะ
กระเทียมสด มีผักแพรวมี
อืม
เริ่มอยู่ตัวเอง
อะไรนะหัวหอมพริก
อ๋อเริ่มอยู่ตัวเอง
ครับ
ขี้หนูพริกแด้พริกขี้แด้
เวลาเช็คนี่ก็ใส่น้ำแข็งลงไปตัวเนาะ
โอเค
แม่นครับ
อืม แล้วก็เท
ใครชอบสุขภาพขอรักสุขภาพนะผมก็แนะนำเลยที่นี่นะเบอร์โทรอะไรนะครับที่นี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมชาอินเดียที่แบบชงแบบสดๆเลยนะครับผมกับพี่รันที่ทำให้เราได้กิน
ทาง Instagram แล้วก็ทาง Google Map จะเป็นชื่อเดียวกัน
โอเค
นะแก้วเท่าไหร่ไม่รู้พี่รัน
เพราะฉะนั้นถ้าหาต้องหาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวมาไม่ถูกเพราะว่า
50 บาทครับ
50 บาทนะฮะ
ต้องยอมรับว่าร้านนี้อินดี้มากๆเลยถ้าไม่รู้จักเนี่ยมาไม่ถูกนะคุณผู้ชมผมต้องตาม GPS มาอยู่ราชโยธาซอย 2 หรืออะไรเนี่ยเอาเป็นว่า
อืมมันๆแล้วก็หอมเครื่องเทศมากชาอินเดีย
ถ้าเปิด GPS มาถึงแน่นอนเพราะว่า
มันๆแล้วก็หอมเครื่องเทศมากครับ
เปิ้ลฮ้อง
ผมก็ตาม GPS มาไม่มีหลงครับคุณผู้ชมครับโอเคแล้วสำหรับ
มัสลาชัย มัสลาชัย
มัสลาชัยนี่เป็น
วันนี้นะขอบคุณที่รับชมและติดตามที่ทัวร์
ชัย
ภาษา
ครับเดี๋ยวเทปนี้
เป็นอินเดียครับ
ภาษาอินเดีย
จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารดีๆเพื่อสุขภาพแล้วก็น่าสนใจในคลิปวิดีโอต่อไป
ชัยเขาเรียก จายคนอินเดียเรียกชาว่าจ
พอใจ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มัดคลาใจ เป็นห้องมัดคลาใจนะฮะ นี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องชา แต่เมื่อกี้ดูกระบวนการ process ตั้งแต่เริ่มต้นที่เขาทำเนี่ยเขาทำมือหมดเลยนะ ต้องบอกว่า มันแปลกดีเราไม่เคยเห็นการชงชาแบบนี้มาก่อน
ใช้ได้ดี
แล้วไปได้ความรู้มาจากไหนนะ
แต่แค่ว่าชาที่ใส่ชีสเข้าไปเพราะว่า
พอดี น้องที่รู้จักกันเป็นคนอินเดียครับ
คนจะติด
แล้วก็เขาก็ถ่ายทอด
จะต้องมีชีส
ให้
ใช่
บอกสูตรให้
น้องที่รู้จักกันเป็นคนอินเดีย
หลายอย่าง ครับ
ก็ได้เป็นอาชีพติดตัวมา
ใช่
เอออร่อยดี
เมื่อก่อนทำกินกันเองครับเวลาไป ตั้งแคมป์ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยครับ
ผมว่าอีกเมนูที่เป็น signature ของร้านคือชานี่แหละชาอินเดียนี่แหละนะฮะ ไม่เคยกินมันหอมเครื่องเทศแล้วก็ไม่ฝาดเลยนะ แล้วเขาไม่มีน้ำแข็งเลยอะ ยอดเยี่ยมมากรู้สึกว่ารักร้านนี้ไปทุกทีแล้วยิ่งอยู่นานๆนะ <laughs> มันมีอะไรให้ร้องว้าวตลอดเลยคือมันไม่แบบจืดจืดจืด
โอเลี้ยงเนาะ
ครับผมต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขามีหนังสือให้เราอ่านด้วยนะฮะเป็นหนังสือในแนวปรัชญาหน่อยหนึ่งอย่างเช่นอะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปอย่างเงี้ยยอดขายกว่า160,000เล่มในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ พุทธจักรวาลเขามีหนังสือแบบในเชิงปรัชญาให้แบบมานั่งอ่านชิวๆได้ เห็นไหม ให้ลูกค้านะครับบอกว่ามีเยอะอีกแต่เขาเก็บขึ้นข้างบน นะครับวันนี้ก็พี่เทดดี้ก็มาร่วมด้วยนะครับสาเหตุต้องบอกว่าสาเหตุที่พาทุกท่านมาร้านเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะส่งมอบแรงบันดาลใจนะสังเกตว่า2คนเนี่ยเขาไม่ได้มีทุนอะไรที่แบบสร้างอลังการเลยคือมีความรู้ในตัวเท่าไหร่ก็มาสร้างแบบนั้นชำนาญเรื่องทำกับข้าวชำนาญเรื่องชงชาก็ใช้วิชาเหล่านี้มาทำมาหากินได้ เหมือนว่าเราได้แรงบันดาลใจว่าบางทีเราอยากจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาทำเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องรออะไรคือทำเท่าที่มีนี่แหละนะฮะก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากจะส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านที่ติดตามช่อง VchaiBlog นะครับถ้ามาที่เมืองเชียงรายนะฮะเขามีเพจด้วยชื่อว่ารวมมิตรแล้วก็ปักหมุดใน Google ด้วยนะฮะก็หาไม่ยากสมัยนี้องค์กรธุรกิจหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็พยายามโปรโมททั้งตัว Facebook Page เองทั้ง YouTube เนี่ยถ้ามีก็ยิ่งดี ทั้ง Google Map เนี่ยต้องไปปักหมุดนะฮะทั้ง มีโซเชียลที่ไหนเนี่ยเขาก็ตามไปแห่กันไปนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับสวัสดีครับ